สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังของวันอังคารที่ 9 กันนะคะ ว่าผลเป็นยังไงนะ นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษออก 77434 77434 34 นี่ค่ะที่พี่น้องเน้นให้ 43 34 นะคะ แล้วก็ที่เน้นให้นะคะ 74นี่บนล่างเลยนะคะ นี่ค่ะบนล่างนะคะ แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ แล้วก็วิ่ง 4 นะ แล้วก็เด่น 4 นะคะ นี่เข้าเด้งบนล่างเลยนะคะ แล้วก็วิ่งนี่ก็เด้งบนล่างเหมือนกันนะคะ 74 แล้วก็ 34 เนาะนี่เฮงๆเลยสำหรับนอยพิเศษนะคะ ปังๆเลยนะ ทีนี้ก็มาดูนอยปกตินะคะ นอยปกติออก 79290 79290 พี่น้องให้นี่ค่ะ เน้นสีให้นะคะ เน้นเลยนะคะก็ 9229 อันนี้ก็เข้านะคะ ส่วนวิ่งไม่มี4เนาะ นอยปกติไม่มี4นะคะ ก็ได้แค่ 92นะคะได้แค่ตัวเด่นนี้นะคะ 92ทีนี้ก็มาดูนอย VIP นอย VIP ออก 60951 60951ไม่มีนะคะ 51พี่น้องให้ไป มี 59 45 85 นะคะ ไม่มี 1 ไม่มี 51 นะคะ นอย VIP หลุดนะคะ เข้าเฉพาะนอยพิเศษพิเศษนี่เด้งบนล่างเลย แล้วก็วิ่ง 4 บนล่างนะคะ แล้วก็เข้านอยปกตินะ 9229 นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านไหนที่ตามนะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ตามหรือไม่ตามยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะ จะได้ดีใจด้วยนะ ทีนี้ก็มาดูของวันพุธกันเลยค่ะ ของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ นะคะ ของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ ชุดเด่น มี 1 0 6 3 แล้วก็ 48 นะคะ 1 0 6 3 4 8 พี่น้องเน้นให้ที่เด่น 6 นะคะ เด่น 6 แล้วก็วิ่ง 6 นะ เด่น 6 วิ่ง 6 นะคะ อันนี้วันนี้พี่น้องจับให้น้อยตัวลงนะคะ คือ 63 61 64 03 13 06 18 38 48 นะคะ กัน 91 28 แล้วก็ 80 นะ 3 ตัวก็จะมี 813 038 730 636 864 แล้วก็ 518 นะคะ ส่วนตัว ที่จับให้อันนี้คือ จัดหมดเลยนะคะ นี่นะ6เน้น 6 นะคะ แล้วก็ 13 นะคะ38 นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ อันนี้ที่ส่วนตัวกันนี่นะคะ ก็จะเป็น 80 นะคะ 80 แล้วก็ 91 นะคะ นี่ สำหรับตัวกันที่พี่น้องคิดว่าถ้ามาตัวกันก็น่าจะมา 2 ตัวนี้นะคะ 91 กับ 80 นะ ส่วนอันนี้ ก็ตามนี้เลยเน้น 6 นะคะ แต่ จริงๆ พี่น้องลดให้ลงเหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่ 9 ชุดเอง ไม่เยอะนะคะ จัดหมดเลยก็ได้นะ ถ้ายังไงหรือจะเลือกเอาตามนี้ก็ได้นะคะ ตามนี้ นะ อันนี้สำหรับของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ อยู่กับพี่น้องพาเฮงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ อยู่ด้วยกันขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ